สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ สิบ ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ หก เวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า ดินาโมซาเกร็บจะพบกับเซลติก คิโรนาจะพบกับลิเวอร์พูล เวลาตีสามแบรสจะพบกับ พี เอส วี เอลเฟน ชัคตาโดเนตจะพบกับบาเยิร์นมิวนิก คลับบรูซจะพบสปอร์ติ้งลิสบอน เรดบูลซาลซ์บวร์กจะพบกับปารีสแซงต์แชร์แมง อาร์ บี ไลป์ซิกจะพบกับแอสตันวิลล่า ไบเออร์เลเวอร์คูเซนจะพบกับอินเตอร์มิลาน และอาตาลันตาจะพบกับเรอัลมาดริด ทั้งหมดนี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีสปอร์ตนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบ เวลาตีสองสี่สิบห้า ลูตันทาวน์จะพบสโต๊กซิตี้ พลีมัธจะพบกับสวอนซี เบอร์ลี่จะพบดาร์บี้เคาน์ตี้ พอร์ตสมัธจะพบกับนอริช ซันเดอร์แลนด์จะพบบริสตอลซิตี้ เชฟฟิลด์เวนส์เดย์จะพบแบล็กเบิร์นโรเวอร์ และเวลาตีสามลีดยูไนเต็ดจะพบกับมิดเดิลสโบรนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ